รายการตอบคำถามสุขภาพ Good Health Good Vibe ไว้ดีสุขภาพดีกับหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชในช่อง Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณ การดูแลสุขภาพลำไส้แบบใหม่ๆมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อนี้ครับอยู่กับผมนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณครับวันนี้เป็นวันที่ 9 เมษายน 68 นะครับ เราก็จะมาคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับลำไส้ครับ และตอนนี้เนี่ยนะครับมีความรู้ที่เรามีเนี่ยเราก็มีให้ความสำคัญกับเรื่องของการกินนะครับ แล้วก็เรื่องความสำคัญของลำไส้นะครับ เนื่องจากว่าเราพบว่าลำไส้เราเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับทีนี้ต้องเท้าความไปก่อนว่า เจ้าลำไส้เนี่ยมันจะเป็น ตั้งแต่หรือทางเดินอาหารของเราเนี่ยตั้งแต่หลอดอาหารลงมากระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่จนออกมาที่ทวารหนักเนี่ยนะครับ มันก็จะมีพวกกลุ่ม จุลินทรีย์ตัวเล็กๆนะครับ ชื่อเรียกว่าพรีไบโอติก นะครับขอโทษครับเรียกว่าโปรไบโอติกนะครับ ก็คือเป็นสมดุลของพวกจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ นอกเหนือจากนี้แล้วนะครับไอตัวผนังของลำไส้ของเราเนี่ยมันก็จะมี ตัวเส้นประสาทอยู่อันนึงนะครับ ที่เป็นตัว main หลักเลยเนี่ยชื่อเรียกว่าประสาท vagus nerve นะครับ หรือเป็นประสาทสมองคู่ที่ 10 นะครับ ซึ่ง มันครอบคลุมไปหมดเลย มันจะไปเป็นระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานเกี่ยวกับระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะครับ แล้วก็จะไปทั้งตามหลอดเลือดหัวใจปอดลำไส้นะครับ แล้วก็ มันก็จะส่งนับข้อมูลต่างๆเนี่ยส่งขึ้นไปยังที่สมองทำให้มีการเชื่อมโยง ร่างกายของเรานะครับ ร่างกายใน เครื่องในของเราเนี่ยกับสมองของเรา ดังนั้นเนี่ย ช่วงหลังๆจะมีคนพูดถึงคำว่า gut brain นะครับ connection หรือ gut brain axis นะครับ เกิด คำนี้พูดกันเยอะนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพลำไส้ดีนะครับ สุขภาพสมองของเราก็จะดี แล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยลำไส้ของเรามันก็จะเป็นแหล่งในการที่จะผลิตพวก เขาเรียก พวกสารอาหารเล็กๆนะครับ พวกวิตามินบางตัว แล้วก็สามารถที่จะช่วยสร้างพวกฮอร์โมนบางตัว หรือสารสื่อประสาทบางตัวได้ ยกตัวอย่างเช่นซีโรโทนินนะครับ ก็จะเป็นสารเคมีหรือตัวสารเคมีแห่งความสุขนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการดูแลสุขภาพแบบใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันดับที่ 1 ก็คือ การเพิ่มความหลากหลายของอาหารพืชนะครับ พวกอาหารที่มาจากพืช ก็มีข้อแนะนำว่าเราควรจะต้องกินพืชผักนะครับ ที่ยังมีความแตกต่างกันอย่างน้อยเนี่ย30 ชนิดต่อสัปดาห์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ชนิดต่างๆ เครื่องเทศผักโรยพวกนี้เราก็นับหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าการในผักแต่ละอย่างเนี่ย มันก็จะมีพวกโพลีฟีนอลหรือพวกวิตามินที่มีความแตกต่างกัน การที่เราได้รับบริโภคหรือกินอาหารเนี่ยที่มีความหลากหลาย กินพืชที่มีความหลากหลายเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารแล้วก็พวกแร่ธาตุต่างๆที่ครบถ้วนมากขึ้น แล้วก็ส่งผลทำให้ เกิดความสมดุลในลำไส้แล้วก็ทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ อันดับที่2ครับ ควรจะต้องรับประทานอาหารที่มีพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะครับถามว่าพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์พวกจุลินทรีย์นะครับที่ดีต่อตัวดีต่อลำไส้ส่วนโปรไบโอติกมันก็คือตัวทั้งแบคทีเรียแล้วก็จุลินชีพอื่นที่ ส่งผลทำให้ มี ทำให้การทำงานของลำไส้มันดีขึ้นนะครับอาหารที่อุดมไปด้วยพรีไบโอติกและโปรไบโอติกเนี่ยก็คือได้แก่พวกโยเกิร์ตขอไปครับโยเกิร์ต กิมจินัตโตะนะครับแล้วก็พวก ผักผลไม้ต่างๆนะครับมันก็จะทำให้ พวกจุลินชีพนะครับหรือตัวพรีไบโอติกเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับส่งผลทำให้ป้องกันปัญหาเรื่องของ ต่างๆที่เกิดขึ้นในทางเดินอาหารไม่ว่าจะเป็นท้องผูกท้องเฟ้อนะครับแล้วก็ รวมถึงจะทำให้ความ สร้างความสมดุลของร่างกายในระบบอื่นๆด้วยนะครับ อันดับที่3ครับเรื่องของการดีท็อกซ์ลำไส้ เวลาที่พูดถึงคำว่า colonic detox เนี่ยนะครับมันก็จะไป ทำให้เรานึกถึงเรื่องของการใช้พวกกาแฟดำเนี่ยเอามาสวนก้นนะครับผมแล้วก็ทำให้เป็นการไล่อย่างจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราดีท็อกซ์ลำไส้เนี่ยมันได้ตั้งแต่เรื่องของการทานอาหารที่ มีความสมดุลนะครับมี ทานพวก whole grain นะครับพวก ผักผลไม้ธัญพืชที่ครบถ้วนมีเส้นใยกากใยสูงนะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะทำให้มันเป็นการดีท็อกซ์ลำไส้แล้วมันจำเป็นที่ต้องใช้พวกกาแฟหรือใช้สายสวนเนี่ยสวนก้นนะครับทำให้ดีท็อกซ์นะครับเราก็เริ่มจากการ จัดอาหารที่เรากินในแต่ละวันเนี่ยให้อยู่ในความสมดุลนะครับพวกอาหารที่แนะนำได้แก่พวกผักใบเขียวต่างๆกล้วยมะขามนะครับ พวกผลไม้ที่มีกากใยเยอะหรือว่าที่ไม่มีรสหวานอีกอันนึงก็พวกแก้วมังกรมะละกอนะครับก็มันก็ทำให้บินมีไฟเบอร์มีกากใยเยอะแล้วก็จะทำให้มีการขับถ่ายเคลียร์ของเสียออกมา ได้ดีขึ้นแล้วก็อีกทั้งยังสร้างสมดุลให้กับลำไส้ได้ด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับการที่เราเลือกรับประทานอาหารที่ดีแล้วเราก็ต้องลดพวกการกินน้ำตาลที่สูงนะครับพวกน้ำดื่มที่เป็นบรรจุขวดทั้งหลายนะครับแล้วก็พวกไขมัน ทานไขมันสูงหรือพวกอาหารที่แบบทอดลักษณะที่ deep fry ก็คือทอดแบบทอดกรอบเลยนะครับมันก็จะพวกเนื่องจากว่าพวกนี้เนี่ยทั้งน้ำตาลแล้วก็พวกอาหารที่มีไขมันสูงมากๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดความไม่สมดุลกันกับ ตัวแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในลำไส้แล้วก็ส่งผลให้เกิดผลเสียแล้วก็การเกิดจากการสะสมพวกของเสียต่างๆในลำไส้แล้วก็เกิดผลเสียอื่นๆตามมานะครับ ดังนั้นเนี่ยการลดน้ำตาลแล้วก็ลดพวกอาหารพวกแบบฟาสต์ฟู้ดแล้วก็พวกอาหารทอด นะครับมันก็จะช่วย เรื่องเกี่ยวกับพวกในลำไส้ไปอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือการบริหารความเครียดแล้วก็บริหารใจนะครับความเครียดเนี่ยส่งผลเกี่ยวกับลำไส้อย่างแน่นอนนะครับหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลามีตอนช่วงสอบเนี่ยมันจะมีการแสดงออกของลำไส้ที่แตกต่างกันบางคนเครียดแล้วท้องเสียบางคนเครียดแล้วท้องผูกนะครับมีได้หลากหลายมากนะครับผมก็ยังมีเพื่อนบอกว่าเวลาที่เราเข้าห้องสอบนี่ก็มีเพื่อนทั้งที่แบบว่าท้องเสียก็มีนะครับโอ้เข้านะเป็นแบบหลายรอบด้วยนะครับเวลาที่แบบมีความเครียดเกิดขึ้นบางคนนะก็แบบว่าโอ้ท้องผูกนะครับกว่าที่จะ แบบผูกแบบ2วันประมาณ3วันขึ้นไปเลยนะครับผมมันก็ทำให้พวกนี้สภาพจิตใจเนี่ยมันก็จงส่งผลกับความเครียดแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่า ลำไส้เนี่ยมีการทำงานที่แปรปรวนไม่ว่าจะเป็นท้องเสียผิดปกติหรือว่าท้องผูกผิดปกติล้วนแต่ส่งผลเสียกับร่างกายของเรานะครับดังนั้นเนี่ย การโดยสรุปนะครับในการที่เราดูแลสุขภาพของเราเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของลำไส้เนี่ยมันก็จะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย พวกแบคทีเรีย หรือจุลินทรีย์ที่อยู่ในร่างกายของเราครับทำงานได้อย่างสมดุลแล้วก็ส่งผลทำให้การระบบการย่อยอาหารดีขึ้นการสร้างพวก ไมโครนิวเทรียนทำงานได้ดีขึ้นระบบฮอร์โมนและสารสื่อประสาทในร่างกายเนี่ยก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับดังนั้นนะครับก็ดูแลอย่าลืมดูแลสุขภาพของเรากันนะครับทีนี้นอกจากการดูแลลำไส้แล้วนะครับอย่าลืมนะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับ6เสาหลักของการมีชีวิตที่ยืนยาวมีอะไรบ้างนะครับก็คือมีการออกกำลังกายนะครับมีเรื่องของการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็หลีกเลี่ยงพวกสารอาหารที่มันไม่ดีนะครับอันดับที่3คือนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับอันดับที่4ก็คือ ลดความเครียดนะครับแล้วก็มีอาจจะทำสมาธินะครับดูแลจิตใจของเรานะครับ5ก็คือการเรื่องของการงดสูบบุหรี่นะครับแล้วก็พวกสิ่งมึนเมาแล้วก็ของที่ไม่มีประโยชน์กับร่างกายแล้วก็รวมถึงพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับแล้วก็สุดท้ายที่6ครับเรื่องของการ bonding ครับก็คือการออกไป connect เจอกับผู้คนดีๆพบพลังบวกนะครับนำ เจอ ผู้คนนะครับ <laughs> เจอผู้คนนะและการที่เราอยู่โลกคนเดียวเนี่ยมันอยู่ไม่ได้มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับอันนี้นะครับทั้ง6อย่างเนี่ยนะครับก็คือเป็น6เสาหลักของการมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับโดยที่การดูแลลำไส้เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงทั้งกายและใจไปด้วยกันครับโอเคครับในวันนี้พอดแคสต์ของวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ